ค่ะกระซิบบอกเล่าขอนำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ ราคาตัดเงินสด สวยคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะทุกท่านมาพร้อมคอกสแตนเลสด้วยนะคะคันนี้ รถ Isuzu D-Max นะคะ D-Max ปี 04 ค่ะ ราคาเพียง 115,000 บาทเท่านั้นนะคะ ติดฟิล์มแล้วค่ะ ลงคอกแล้วนะคะ เป็นเครื่องไดเรก 2,500 ซีซีดีเซล ประหยัดค่ะ เครื่องเกียร์ไม่เยิ้ม ภาษี 69 ภายในเบาะหนังค่ะ ไม่มีขาด ไม่มีสกปรก ภายในสวย แอร์เย็น ช่วงล่างไม่มีดัง เฟืองท้ายไม่หอน น็อตไม่ขยับ หน้าเดิม หลังเดิม พร้อมขับ พร้อมใช้ต่อได้เลยนะคะ เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ รถอยู่แถวบางกรวยนะคะ 115,000 บาทต่อรองกันได้ตามสมควร สนใจสามารถติดต่อสอบถามหรือนัดดูรถ ติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป แอดได้ใส่รายละเอียดและช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้ท่านที่สนใจเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในวันนี้ต้องลากันไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ